ที่เราใส่นี่พญานาคทึบแสงนะ
อ้าว มาแล้วนะครับ คุณชอบจับมาเลยนะครับ อันรางวัลแรก
รางวัลแรก
มาแล้วนะครับ
หมายเลขอะไรเอ่ย
โอเคครับ
มาแล้วโอ้โห
นะฮะ
คุณชอบดิมือฉมังจังเลย
มือฉมังนะครับ
ครับ
ครับ
หมายเลขที่ออกก็คือหมายเลข
โอ้โห 3
30ก็คือเจนี
3 0 ใครฮะ เจนี่อะฮะ
เจนีสายสุดท้ายเลย
เจนี่ได้รับรางวัลไปเลยโอ
เอานะเจนีนะเจนีได้นะครับ
้ยินดีด้วยนะฮะครับ ครับผมนะยินดีด้วยนะครับผมครับนะฮะ
นะครับ
นะครับ ต่อมานะครับรางวัลที่2นะครับผม ล้วงขึ้นมาเลยนะครับ เราจะมองไม่เห็น
ลงมาเลยครับ
นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ
ลำดับที่2ได้แก่หมายเลข
10
16นะครับ 16 16 16ได้แก่พี่ไพวันของเราเองนะครับ
16นะฮะ 16 นะ16ใครฮะ พี่ไพวันยินดีด้วยครับผมเจนีพี่ไพวันนะครับต่อมานะครับ คุณชอบล้วงต่อเลยนะครับ เรามองไม่เห็นนะครับ ว่าเบอร์อะไรบ้างล้วงจับขึ้นมาแล้ว
ลงมาเลยนะครับจับแล้ว
ครับผม
มาแล้วครับ
มาแล้วนะฮะ
ได้แก่หมายเลข27
27ครับ
พี่จุ๋มยำนั่นเอง
พี่จุ๋มครับยินดีด้วยครับโอ้ครับ
27 พี่จุ๋มนะ
รับสลีแคนไป1โหลนะฮะครับ
ครับ
ครับต่อมานะครับ คุณชอบล้วงมาเลยครับวันนี้แจกกัน10รางวัลนะครับ ท่านละ1โหล1โหลนะฮะมาแล้วฮะ
มาแล้ว ท่านที่4 ได้แก่หมายเลขลำดับที่5
ครับผม หมายเลข5ครับ
พี่พรนะครับพี่พรช่างเยะจ่าช่างเยะจ่า
พี่พรวังหินนะครับผม
พี่พรวังหินนะครับ
ต่อมานะครับชอบล้วงมาอีกนะครับผม ครับมาแล้วครับพี่เดชครับผม
ครับ
รางวัลที่อะไรครับเนี่ย
รางวัลที่นะเดี๋ยวขอนะ1 2 3 4รางวัลที่5
วันที่5ครับผมใครครับ
รางวัลที่5ได้แก่หมายเลข20นะครับ
20ครับผม
20ได้แก่พี่หมูเชียงใหม่นู่นโอ้โหเชียงรายนู่นน่ะ
พี่หมูโอ้โหเชียงรายนะฮะโทรมาไกลยังได้คิดดู ต่อมาครับรางวัลที่6นะครับให้คุณชอบจับขึ้นมาเลยนะฮะตอนนี้ ครับ มาแล้วนะฮะ
1 2 3 4 5รางวัลที่6นะครับ
รางวัลที่6เลขที่ออกครับ
เลขที่ออกได้แก่หมายเลขที่
24ครับผม ครับผม
24 แหมคนคนนี้โทรบอกว่าฉันเหนื่อยใจแล้วโทรต้องนานไม่ติดเลย
ใครฮะ
พี่เจนนี่ไง
พี่เจนนี่ครับผม
<laughs> พี่เจนนี่
พี่เจนนี่ได้หมายเลข24นะฮะได้รับรางวัลไปแล้วครับ
24 นะครับไม่แล้วก็ตรงกับหมายเลขตัวเองด้วยนะ
ฮะ
ตรงกับหมายเลขตัวเองด้วย24
รางวัลที่7นะครับผม มาแล้วครับ
ครับรางวัลที่7ได้แก่หมายเลข26ครับ
โอ้โหออกไปแล้วนะฮะเลขนี้วันที่แล้วนะครับ
โอ้โหนี่
ใครเอ่ย
แม่บัวไงจ๊ะ
โอ้โหคุณพี่บัว ปา
ปาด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 
ด นะฮะ โชคดีนะครับคุณพี่บัวครับผมครับ
ครับ อ่ะ
รางวัลที่
ที่8 ได้แก่หมายเลข
8 นะครับ หมายเลข
มาแล้วครับ ได้แก่หมายเลขที่12 ครับ
12 ครับผม
หมายเลข12ก็คือน้องเอ๋นั่นเองนะครับ
เออมรพันธ์นะครับ
เอ๋อมรพันธ์นะครับ
รางวัลที่9ครับผม
รางวัลที่9
ครับ มาแล้วครับ
มาแล้วรางวัลที่9ได้แก่หมายเลข 29 29ก็คือพี่พา
ใครครับ พี่พานะฮะอ้า
พี่พาแม่ครัวนะครับ
วเชิญคุณชอบล้วงอีกรางวัลนะครับ
อีกรางวัลหนึ่งนะครับ
รางวัลนี้แหละครับจะออกเลขท้าย2ตัวเลยเลขที่ออกครับผม
เลขที่ออกได้แก่หมายเลข
เลขที่ออกครับผม
ชอบโชว์ไปที่หน้ากล้องเลย
ครับโชว์เลยนะฮะ
หมายเลขอะไร
13 ครับ
13 ครับผมเอาแล้วครับ
โอ้โห หมายเลขที่ 13ก็คือน้องมุกนั่นเอง
น้องมุกนะครับโอ้ยินดีด้วยนะฮะนี่คือทั้งหมดนี่นะครับผม